อ่าสวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันนะครับ มื้อนี้ก็ ป่นปลาพี่อ้าย กับลวกผักครับ ขาดบ่ได้ก็คือนี่นะครับ น้ำ เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บครับ มาครับ นี่ก็ บ่แม่นบ่มีปลากินเนี่ยครับ พวกปลาบึกปลากายก็มีครับ แต่นี่อยากกินป่นปลาเห็นผักมันงามนะครับ นี่ผักชูรสครับ โอ้ย กินนี่แซ่บหลายครับ กินกับป่นนี่แซ่บครับ อืม มาแล้วครับพี่น้องเอ้อ โอ้ย แข็งแข็ง <coughs> ลองจักหน่อยหนึ่งเนาะ